လဲနော်စားတလေတင်ညာတယ်
ယကလဲနေယ ကလဲ လာ
မွ စီ ဝဲလွာလီလွာလီอืม
အော်ယခုမောလကဖို့ဘူးရမပါ လာ
နေ နော်ဝဲအဝဲပကလေ ခွညာ
ကလီ ဟန်ကန်မော
လေလီစားတလေလီမွညာတော့ညာပတကောသကလွီလေမာတခွဲလေစင်နော်ကလေခွညာမလဲမညာတခွဲလေစင်ပိုလာအမေရိကနေပမေလေခွ ညာနေပ ပမာလာ
ဘလော လည်းပါတော့ ပါတော့မဲလေ
တခွဲလေစင်လောပမေမာဘာဒူပဟာကရောသေးပါဟိုနေလေလီဘာလေတာခဲမာခွဲလေစင်ဝီဘလာပကလေခွညာ
တကွလာစီတကွလာစီညာတ ကွာလိုက်
အေး ပြာ အဲ့
အော်လီ အော်လီအော်လီ
နာတော့မဝဲလေ
ခွလာစီအော်လီတေခွလာစီဝီလေဝလာကဘတ်ဖူလာလာတင်ညာဒီနော်ပွေတဲ့ဝလဲလာနော်ပတိတလေတခွဲကလာနော်ပလာလာဒီသူဒီမကွာသဘေလေလာလီသူဒီမသူဒီမကွာသဘေလေလာလီလာလာရဲကြီးလေကွာကျူရလဲတကူချဖို့ကွာမေကွာအဲ့တော့ညကကြီးကရအမေတော့အမရကမနေပါလာမေအဲ့တော့အဝါတခါပါမောနိုင်ကွာလီလေလီကွာစကားတဲ့โอเคရကလေချိုးရကျူမိုင်ခက်ခေခေါ်ရတီလာစီလိုက်တော့ဝဲတီလာစီတီလာစီလာစီကိုနေမာရလာကွာကျူညဖဲတဘလာတဲ့အပလတ်စီဝတီလာလီညအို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 တော့ဒူလာကွာလာပလာမမရလဲမတော့ပါလဝိုင်ရခါချိုးတဲ့နော်အိုးရခါချမ်းကွာရခါတရအော်တဲ့ခလိတဲ့တော့ကွဲနော် <laughs> လာဘူဘာစာတော့လူဝဲလောမရလားမအမေရိကဖော
ဘာလာတဲ့ကိုကိုရဲ့
ဘာဒီကိုကိုလာအော်ကဲ
အမေဟဲ့
နေဝဘေလာနေ
သူနော်တီတော့
မြေဝေးဒါလာဝေးမော်တို့လားညပါညမော်ရဘာလေဟိုလာပွားဟာတဲ့ဟိုထဲကြောပွားတယ်ပွားမတော့မရပူပါတယ်ဟာမရဟုပါဟာဒီပွားတဲ့ဟိုတော့ဘလောဒါမဟတယ်လာတီဘူဘခလကီလိုစပလဒီမှာမာဒေါ်လီတဒွေယသာရှောက်ဘောနေကြလားခလာတခွဲတည်းလေဘာပြန်လောခွာခွဲဒီပေါ်ထားတယ်မင်းလေ รามุนนี่คิบิอะไรไปละ แต่ไม่รู้ไปเลย เฮ้ยนั่นนี่กลอระ เนี่ย แต่ว่าแต่คนนี้ลีแต่ไม่รู้ไปลีก็วัดบละเราไปเลย อ๋อนี่เดี๋ยวพักมาเลยนะเออเนี่ย มันนี่เดี๋ยวเราเหรอ จะนะจะนะจะขอไว้จะนะ เนาะ เลย แล้วก็ว่าดัดหลายผัดแควพลอเมริกา อเมริกามาเยอะตายเลย ตื่นเนี่ยตื่นเนี่ย เว้ยถึงมอเลยตู้บูไปเลย เบลอเลยเว้ยเราเบลอ เดี๋ยวบ้านละโพลบ้าเขียวเว้ย ตัวบล็อกฟรีเล่นเลย มันก็เราแต่ละคนหลบแล้วเราบล็อกกุยเลยแล้วคอยว่าเซ่ผ่านช่วยเราแต่ละก็ไปละ ไอ้ที่เลยล่ะ คือชัดเลยที่ล่อล่ะ ที่ละที่เราพาดู มากันเลยที่เราพาดูล้อที่ไงกับเปียวเราตลอดหรอ ทุดีมึงก็เสียไปกับเปียวล้อหรอ ทุดีทุดีทุดี นี่ซาเบลี่วะเนี่ยว่าละซาเบลี่เบลี่ กันนั่นละไป รีบไปเนี่ย
เนี่ยคือตัวไม่ง่ายเจ็บ
อ๋อเปรย์แล้วนะ เปรย์แล้วเปรย์แล้ว
เลยนะว่าขันเนี่ย เออแล้วบ้านนี้ดอดูโหยังกว่า ตะตุเฮ เลบัวเจมอรับเลย เนี่ยบัวเลยบัวเลย ตะตุละบ้านแล้วตันเนี่ย มันคาตัวนึงนะ ว่าย้อนยังตัน เออ พาช้าๆนะตัน เนี่ยจียี่ห้อเลยเด้อ แต่มาแล้วคลิปเราเตะเปะเปะเปะ cái chữ đã phải gì đi đó.
มาเลยปอจ้นะ มาเลยปอจ้นะ อะไร เออเวทตาโอ้ย อ่ะโหเนี่ยวัน มาแล้วหรอปะ เลยกว่าที่กอตีเนี่ย เลยกว่าที่กอตีเนี่ย โอ้ดะ ให้กินแล้วรู้แล้วเนี่ย กว่าเนี่ยให้กินแล้ว ไงเว้ ไม่ได้จวน ให้กินบัวไปก็ไป ว่าตื่นแล้วบ้าจะตื่นว่า
လဲလော်လီလဲလော်လီအဒူဟက်ကီတာလည်းမစရီကလို့တော့ဟက်ကီလေတာဖကီအသာ ရဟာဒီဘာဟနော်ကတော့ဘာချွေသေးနေကြတဲ့ခွဲကိပိကလော ရရလာတင်ဟဲ ဝါသနာပါကအထရရ คือเกลเจอปากเตอร์เหรอ เลยกะฮะดิแค่ก็กีท่ากีท่าเกลเลยกะฮะดิปาลาลีไปมั่วแต่เจออะไรก็เลียเลยมาแล้วมาแล้วเนาะเลยกะให้เราตื่นว่าดีวะเออพ่อกะพ่อกะพ่อกะ ฮลาลีแต่ที่เนี่ยที่เราสิแล้วเลยนะที่เราสิไอ้เอาวันโอ้นี่ลูกคลิปเลยเฮ้ยลูกคลิปเลยกติละละกติละละที่เนี่ยดิอ่ะอัตรามุขอกูเลยกูละได้สิกูว่ากลอชอเนี่ยตรามุนักกูเลยกูละนั่นเขาเด้อเอาว่าเปิดเอาว่าเปิดเจียวให้หล่อที่นี่กระ <laughs> เรียกว่าเปิดเจียวก็โดนในตาก่อนแล้ว <laughs> ไม่โดนที่แคมราตาก่อนก็มาจ้ะ <laughs> ตีละลีที่นี่แกบลาดควายชะลอที่นี่ที่นี่ดูแต่ควายสิมุโดชอลาลีควายสิมุโดควายสิมุโดว่าอยู่ป่าได้ชอลอว่าเลยดูแฮบุเลยดูแฮไม่บุดูหลายเว้ยยี่แต่ควายสิมุโดเลยเจ้าอ่ะอ่ะอ่ะมันนี่เลยที่กรณีบอกว่าเว้ยเลยว่าอยู่ป่าเธอนี่แหละว่าควายปีก่อนนะนี่ดูดักโลโคลีวะนี่แค่บ้าอ่ะ <laughs> ที่ควายปีไม่มีบุญแค่บ้าวอะไรอะคิคุระเวะฮะอะกันน่าป้าวอะไรอ๋ออ๋อเตอเลยท่านคิคุยันเตอแล้วเหรอเราบ่ได้ไปติญาเมื่อคืนนี้แต่จอกควายเยาวิโอโปโอตีโอโปโอตีวิลาเด้อก็อะไรฮัลโหลที่โคลนี่มึงก็มาเลยที่พวกโคลนะที่พวกโคลเนี่ยเอวได้อย่าสุกี้คือมือกันละเด้อสุกี้คือมือเนี่ยสุกี้สุกี้คือมือเนี่ยอ๋อได้รีบไปเนี่ยไม่ว่าเขียได้เกะวะยายให้หลอกกราแล้วหลอกกราเวที่แล้วก็เพกละ <laughs> หมดตีเด้อตามมือได้ไป เฮ้ยอะไรไงนี่กันยอลอเมริกาแต่ควายเมตาที่แต่เช็คตัวใครว่าแกได้ L G เช็คตัวมั้งบ้าไปที่ลาพูให้จบไปเลยดอกเว้ยลาพูมันเอาพอมันให้พอเราก็ยะพอลีโคตันดอกเอาไว้ได้ L G ฮะเออบ้านดอกเมกาบ้าพลอดนะดิพลอว่าบากิท่อดักเลบุยกันน่าโจพันนี้เด้อมั้งเลยท่อเลยหมดละ เลยเราไปซื้อมือรำเลยที่กลนี่ก้อยตามมือนี่แต่นี่คือบ้าหรอวะแต่ปล่อยตามมือนี่แต่อีนี่คือตบ้าละบ้าคลิปให้คือดีคือดีเนาะปล่อยแต่บอยแต่ก่อนอะไรตีถึงนาทีเดียวเลยนะปลาเราเจ้าคนได้เลยเนาะเจ้าคนเราดูอีถือด้วยเลยเจ้าคนเราดูอีลออีลอแต่สันดาမစောနဲ့ဗျာစန္ဒစောလွန်ရင်လည်းမကောင်းဘူးဗျာဝါထီချာမနာဝါသကလွေကဝါထီချာလောဝါတာဝစာရပွေဘောရမှာဒါဘူဒါဝဲတယ်တာဝေတာဘောနေမှာပါလေတဲ့ချတခွဲစာခေါ်လေညာတော့အိုနေလက်ကလေးတမ်လူဘလောပကတိလိုသာလောเมื่อแม่มาลูนี่บัวတကလာခုနရှိုလဲဝဲတာဥသာတညောတဘွားဖာဖောမခမီရဲ့တနေတရရသမတိဖို့ရွာလန်တခွဲအနာဘီလေရေးတိုင်ဒီခွဲကိဘီတေထရထရအချရောလာတနည်းညနေလည်းမဘူးလိုင်းပါတဘလညနေမဘူးဒီမဘူးညอืมเลที่กลัวว่าดับเบิลเนี่ยเสียพอเสียพอปานเนี่ยอะไรท่อนละเฮ้เฮ้เฮ้เนี่ยโอ้ยสิลาทอลีเนาะแล้วโบดสิลาทอลีพอพุทธิพาให้พอเราได้ลีเนาะเออเนี่ยแล้วทอลียนดอกทอเจ๊เจ๊พวกเนี่ยเนาะอะคนนี้เมื่อโนริเวลาบาพลอดตาพลอนะเดดาพลอดเมกะคนนี้อะไรอะไรจะชุม โอเคภูมิแพ้อยู่แต่ว่าภูมิแพ้ นิ่งจิเราได้เราเลย เดี๋ยวก็เจอท่อนั่นปลีมาที่อ่ะ ดูท่อแล้วตื้อนั่นรับมั้งแล้วตื้อเรามั้ง ท่อก็มาดูท่อ บอกนี่ลีบอกนี่ลีท่อท่อท่อ เอ็นตื้อเราแต่นี่แล้วตื้อเรามั้งเย่นมาเนี่ยเสด็จให้เราตื้อเรามั้ง เออ ว้า สุโขท่อนี่นะอัปเลเคียท่อนี่ด้วย อัปเลเคียท่อปาระอัศโคท่อไป ท่อท่อท่อสมุนท่อ ที่เราที่ดีเนี่ยน้องพ่อแล้วเนี่ยตื้อเราอย่างมองปาเดินเดินเนี่ยตาขันปลาดูเหรอ ဟောပြီးဝါ เมื่อมันกับพ่อกันเด็ดแล้วนะ พ่อเนี่ยปอจีนหันพ่อแล้วเมื่อมาจีเนี่ย เออพ่อแล้วกัน
เออ
อ่าอ๋อเลยโอ้ยยารามาที่ไหนที่บ้าพ่อยากกะ อ๋อว่าแต่กันกูลูกกูตีนะ กันนี่ละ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 นี่ลีอ๋อเลยว่าอย่างนี้ ว้าถักแกเฮลิถักแก ถักแกถักแก ว้าถักแกมึง
ตาลูก
ไป ถักแกนี่จอนกา
ฮะ
มุดที่นกาแล้วกา
ดอกกานี่ดีบ่าแล้วคือกาปะนักโคบะ
อ่าจีโอกาด้วยมีเลยวะ บ้านโดชา นั่นคือปะคาเดวะ มากว่าชัวปะกุมอ ดอกกาตัวแต่คอมพิวเตอร์กามากาละมาเลย
ดอกมันตึงกากากาแล้วไก่เจ้าไว้
อ่า ได้บัตตีนะหรอกะการอะไรเรื่องเจ็ด ว้า ไปให้ปะโจ แต่ทีมึงไปให้ปะโจอ่ะถึงแค่นี้ เฮ้ยแต่การดูเนี่ยคู่เลยนะเออ เวลาเรียเวลาเรีย แล้วก็เลย ว้าว เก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  โอ้ ปลาคือเนี่ยสินะ
จีบุยข้อบุยอะได้บอกเขาแล้วเธอ
เออภาษาบัวจอดิจอดิจอดิ
นี่ยาเบี้ยที่เบี้ยยังไง ปะแต่
นี่ก็ตาละ พอกัน
ที่กล้ามหมอ
<laughs>
เอาไว้
ไม่เอาเออ ตักคลิเด้อ
ถ้าจะพาอยู่เนี่ยตาคลีเหรอมั้ง
แต่เจ้าว่าไปให้ปอจูว่าควายพู ไปปอจูควายพูนะ ตาดูดอเธอ ลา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 แกเวลาเราเราเวเนาะ ที่ตาตามมุลคิเวลาอย่าช่วยก็ได้ปลาแล้วเนาะที่ว่า ตาพูดเอาไว้สิที่ไงดู
เป็นยาปูมาเกิน
อย่า คนเดียวมุปไปคิดไปตู้นี่หรอวะกะลีให้ตักคลิกเลยมึงเคยหรอตาให้คลิกแล้ว ตาตาเรียว่านะนี่ลุยเบล นี่ลุยเบลมัวเนาะตุใคร แต่อะไรให้กันตีไปตาเลยนี่นะเบลละ แต่ควายชาเอาดูแต่ควายชาเหลือกุยกุยเด้อ
น่าเบื่อเลยแล้วก็อยาก
อะคนแต่นี้
เอาก็เจ๊
ปก
ขาดเดือน
ปอนี่มาปีเดียวไม่ปอนี่
ก็โจมาเนี่ย ก็ที่ละ
มาไม่ปี
อะไรก็ค่ะอะไรก็ค่ะ
หักกว่าดอหักกว่าดอได้
ฮะ ก็แม่โอ้ ตาคลีเลีย ตาคลีตาเลีย ตาคลีลิโมยตาแม่คลีบาเกละกะ
บ่ให้สอบผู้ใดสอบได้ด้วย เรื่องนี่ผู้ใดสอบก็กุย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 นะหัว
ตาคลีเลียยตาคลี
แกดับบุดาเวดับมุดกอพโดจาลีเด ที่ว่ากอพเตที่ไงดู มาเราชอบให้วันอะไรเนี่ยแต่ว่าแต่เก็บเสียเนาะ อะคนตอนนี้เราแค่นี้ปกติเราไปคุยไปปกติดีหรอ ปกติกว่าว่าเลยตากูเราอาศัยไม่เปียปกติลมเนาะ แต่รู้ตาพูดเนาะแต่ให้ว่าให้ให้บ้าปลาเล็บกว่าเราลูกตากว่าแพ้ควยนักตากวยเท่าวะ เนี่ยงานลุยบีหรอ เนาะ เป็นที่ตามุลคิดไปเนาะอย่าช่วยกว่าเดปราเนาะไว้เนาะ เนี่ย